สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mega Monster นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชานะครับ การันตีเทพกัน ซึ่งนะครับโปเกมอนที่ผมอยากจะได้วันนี้ก็คือ Shiny Mega Bangilas นะครับ เพราะว่าตัวนี้ ไม่เคยมีใน ไอ ดี แล้วก็ จากที่สำรวจสำรวจกันมาเนี่ย น้องๆบอกว่าโหดน่าดูนะฮะ ก็เดี๋ยวจัดกันหน่อยนึงมีอยู่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับ เพชรนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองสุ่มมาสักตัวหนึ่งก่อน แล้วก็เอามาปั้นแล้วก็ เอามาเล่นลองดูก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเช็ครายละเอียดว่าเฮ้ย มันอัพกี่ดาวถึงจะเก่งแล้วเดี๋ยวค่อยสุ่มต่อนะฮะ โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมจัดไป อ่ะมาพร้อมกันกับมา Shiny Mega Gengar เนาะก็เก่งทั้งคู่นะครับ อ่ะขอดูหน่อยอ่ะรับของก่อน today อ่ะไป seven day login นะ อ่ะก็การันตีเทพเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่วะ สองหมื่น สองหมื่นเพชรเนาะ อ่ะเดี๋ยวเคลียร์ quest ก่อนแป๊บนึง มันเป็น quest auto อะครับ เวลาเราเล่น เนื้อเรื่องในแต่ละวัน เปิดทั้งหมดนะ โอเคตามนั้นนะครับ อ่ะก็สำหรับกาชานะที่เรา พูดกันไว้นะครับนี่อยู่นี่ นี่มาครับโอ้โหมาแน่นอนครับเพราะว่า Shiny Mega Bangilas เนี่ยยังไม่มีนะครับ แล้วประเด็นคือ ลงตู้การันตีเทพครั้งแรกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนแล้วกัน สองหมื่น เพชรแล้วกันนะครับมาวันนี้ยังไงก็ต้องมีเพราะว่า วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับเหลือแค่เก้าชั่วโมงนะครับก็คือหมดนี่ไม่มีแล้วนะ หมดนี้ไม่มีแล้วนะครับก็คือมันจะกลายเป็นกิจกรรมใหม่พรุ่งนี้นะ อ่ะโอเคสิบครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งจัดไป เอากระเป๋าเต็มอีกแล้วเหรอเต็มบ่อยจังวะ <laughs> เดี๋ยวเราซื้อซื้อนี่ก่อนแล้วกัน อ่ะผมซื้อเพิ่มนะครับเป็นสามสิบ อ่ะโอเคจัดไปครับผม สิบครั้งครับสองสี่แปดศูนย์ครั้งที่หนึ่ง ได้นิวล่าเนาะ ได้นิวล่ากับได้นิวล่าดิเมื่อกี้เห็นเงาแวบๆนี่ โอ้ย ได้กล่องมาถึงสามกล่องเลยนะฮะ อืม แจ่ม ดีมากๆเลยครับ ได้กล่องแล้วก็ได้ common shard มาอีกสามเนาะ นี่เรียบร้อยครับ สิบครั้งรอบที่หนึ่ง ต่อมาครับ จัดต่อเนื่องเลย สิบครั้งรอบที่สอง เอาดิ เฮ้ย ได้เครดิโอ เฮ้ย ได้เครดิโอเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อ๋อ เครดิโอตัว S ตกใจ ผมตกใจ <laughs> อันนั้นมันอันนั่น เครดิโออะไรวะ ตัวใหม่อ่ะ อืม เฮ้ย เอ้ย แต่เครดิโอตัวนี้ผมไม่มีใน ไอ ดี นะครับ เครดิโอ เครดิโอ เจ๋ง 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 อ่า ตัวใหม่เลย แล้วก็ได้ Legendary หนึ่ง แล้วก็กล่องอีกหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมกดไปสองครั้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูไอ้เจ้าเครดิโอก่อน เครดิโออ่ะนะฮะ เอส เอส นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ทำยากอยู่ เนี่ยมันก็ยังมีโปเกมอนอีกหลายตัวที่ผมยังไม่มีในดีนะ เนี่ย เครดิโอ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ เครอ๋อ นี่มันจะเป็นเครดิโอตัว Realize นะครับผม มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะห้าร้อยแปดสิบนะ skill มันก็ต่างกันแล้วนะครับผมตรงนี้ เนี่ยเราก็ดูจากธาตุก็ได้ ธาตุน้ำใช่ปะ confirm นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ถ้าเป็น เครดิโอ เมื่อกี้ที่เราได้มา ก็คือตัวไหนวะ นี่ตัวนี้ ก็ห้าร้อยแปดสิบเหมือนกัน แต่ว่า skill น่าจะต่างกันแหละนะครับ อ่ะ โอเค ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว อ่ะ ต่อครับ สิบครั้งรอบที่สาม ออกได้ใส่ฮอนครับ ใส่ฮอน เฮ้ย ได้กล่องอย่างเยอะเลยครับ โอ้โห ทำไมมันได้กล่องเยอะจังวะ อ่ะ Legendary ได้หนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วดูกล่องครับ ได้ห้ากล่องอ่ะ โอ้โห แจ่มจริงๆ ไอเทมอื่นผมไม่มองเลยนะ ผมมองแค่เศษแดงกับกล่องแดงแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะ สิบครั้งสามรอบแล้วนะฮะ ต่อมาครับ สิบครั้งรอบที่สี่นะฮะ เรื่องเพชรไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีเหลือๆอยู่แล้ว เอาได้ออน ไอตัวค้างคาวนี่หว่า นี่สิบครั้งรอบที่สี่นะครับ อืม ได้มาอย่างละหนึ่งเนาะ อ่า สิบครั้งรอบที่สี่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นรอบที่ห้านะครับ มา เหลือๆใครเอ่ย เสือในร่างเล็กนี่นา รอบที่ห้านะ สิบครั้งรอบที่ห้านะ อ่า ได้กล่องมาสามเลย เฮ้ย รอบนี้มันได้กล่องเยอะมากเลย อ่า ผ่านไปแล้วห้ารอบนะครับ สิบครั้ง รอบที่หก เจ็ดเนี่ย ก็มีโอกาสออกนะครับ เป็นก่อนการันตี ซึ่งโอกาสน้อยมากนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าปิดประตูว่าไม่ได้ มันได้นะ แต่มันน้อย โอกาสมันน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะไปออกแปดนะครับ อ่ะ โอเค ครั้งที่หกแล้วนะ อู้ ครั้งที่หกได้กีราดอสนะฮะ ครั้งที่หกได้กีราดอส แล้วก็ได้กล่องหนึ่ง Legendary สองนะ อ่ะ ก็จบไปแล้วกี่รอบ หก รอบนะฮะ รอบที่เจ็ดนะครับ ก็มีโอกาสได้การันตีเทพเยอะอยู่นะ ก็เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็มีนะครับ อ่ะ เรามาลองดูกันรอบนี้ครับ อันนี้คือรอบที่เจ็ดนะครับ จัดไป ได้เลยไหม ไม่ได้ เอ้ยได้เซฮอนครับ นั่นก็ต้องรอการันตีเทพรอบรอบหน้าเลย อ่ะโอเคได้กล่องมาอีกสามนะครับผมตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นรอบที่แปดนะครับ เป็นรอบการันตีเทพนะฮะ รอบนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีพลาด หรือเปล่านะ ได้ เฮ้ย อ่ะ ได้ครับ นี่ Shiny Mega Bangilas เดสซันด้ามา นี่ครับ โอ้ย อย่างเท่ครับ แม่งเป็นร่างดำอ่ะ คือผมมองมันเหมือน ผมนึกถึงหนังก็อดซิลล่า แต่จริงๆมันก็เป็นก็อดซิลล่าเนาะ จัดไปครับ โอ้โห Shiny Mega Tyranitar นะครับ หรือ Shiny Mega Bangilas มาแล้ว โอ้โห เป็น เป็นโปเกมอนประเภทหินแล้วก็ความมืดนะครับ ประเภทหินละกันนะครับ นี่ครับ โอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ stat โอเค นิสัย jolly นะครับ มาแล้วครับ ตัวใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ค่าพลังนี่โคตรจะเยอะนะครับ เจ็ดร้อย นะครับ ค่าพลังเยอะมากนะครับ อ่ะ การันตีก็ออกรอบที่แปด ตามที่เราคุยกันไว้นะฮะ นี่ครับ เข้ามาดูค่าพลังคร่าวๆกันนะครับ พลังชีวิต หนึ่งร้อย ความเร็ว เจ็ดสิบเอ็ด โจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยสิบสี่ ป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ โจมตีเวท เก้าสิบห้า ป้องกันพิเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ เน้นกายภาพเป็นหลักนะฮะ ดูดิ นี่ครับ เขาก็จะเขียนไว้อยู่ว่านี่ครับ นี่นี่โหมดทดลองนะครับ เล่นประมาณนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเล่นโหมดทดลองได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน คร่าวๆคร่าวๆ นี่โคตรเจ๋งอ่ะ นี่มีเพื่อนอยู่ข้างหน้าครับ ลาดอน คูณสามใช่ไหม อัตโนมัติ จัดไป พระราชบัญญัติอะไรก็ไม่รู้ แปล แปลตรงๆนะ นี่ ถึงเวลาเขาออกฤทธิ์ อืม หมดทดลอง อ๋อ นี่ skill ที่หนึ่ง เป็นหินนะฮะ อยากเห็น ultimate มากเลยอะ ไม่รู้จะได้เห็นหรือเปล่า เดนซี่ กราดอน โอ้โหแอนิเมชันอย่างเวอร์ ซีการ์ด ซีการ์ดนี่ก็เถื่อนสุดยอดอะ แซดแซด นี่ครับ อุ้ย มาแล้ว กอซิล่าชัดๆ อือโอ้ย โอ้โห ไม่เหลือ ไม่เหลือ โหดจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค พลังโคตรเยอะนะครับผมตรงนี้ มันก็จะปลดโบนัสนะครับ สะสม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัส training ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ อ่ะโอเค ได้มาละเรียบร้อย เช็คนิสัยก่อน ต้องปั้นนะครับ ต้องเอาไปปั้น แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ตัวใหม่ นิสัยเป็นจอลลี่ โอ้นิสัยโคตรดีครับ ป้องกันพิเศษลบ แต่ว่าบวก speed โคตรดีนะครับ ด้านนิสัยดีด้วยครับ ล็อกไว้เลยครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Shiny Mega Bangilas นะฮะ คู่มือการต่อสู้ก็มีนะฮะ ใครที่เล่นไม่ถูกก็ไปดูได้นะครับ ขอดู skill หน่อย skill ไม่ได้แปลมานะครับ แต่ก็ไม่ยากนะ เดี๋ยวผมไปแปลให้วันหลัง เดี๋ยวจะมีการรีวิวนะครับ สกง skill เดี๋ยวผมจะมาแปลให้ฟังแล้วกันนะครับผม ตั้งแต่มันอัปเดต patch มาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนคำพูดด้วยนะ แบบว่าคำแปลด้วย ไอ้ตรงพลังชีวิตป้องกันเนี่ยจริงๆไม่ต้องแปลก็ได้นะ มาพอมันแปลตรงหนังสือมันชนกันมั่วซั่วเลยนะครับ เป็นเหมือนเดิมก็ดีแล้ว ผมจริงๆผมอยากให้มันแปลแค่บางส่วนก็พอ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ก็จะมีเจ็ดดาวนะ ต้องอัพเจ็ดดาวก่อนอันดับแรกนะครับ มีเจ็ดดาว เจ็ดดาวนี่คือปลด passive กับสิบดาวเนาะ แต่ถ้าดูจากทักษะ skill เนี่ย มันจะโหดที่ดาวไหนเนี่ย เนี่ย unlock สิบเอ็ด ดาวนะ สิบเอ็ด ดาว แล้วก็มีหกดาว เริ่มที่หกดาวก่อนนะครับ หก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด เริ่มจากหกดาวก็มี passive เพิ่มแล้วครับ จาก motion rate นะฮะ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปเล่นเนื้อเรื่องแล้วผมก็จะทำการอัปเกรด แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็แปล skill ตัว Shiny Mega Bangilas อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ โอเคก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะตีบวกหกไปก่อนนะ เพื่อดู passive แรกนะครับ